เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถสกูตเตอร์ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะมากๆมาให้ชมหนึ่งลำนะครับผมจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากเจ้า LAMBRETTA V200 Special ตัวนี้เป็นตัว Wonderful Retro นั่นเองครับ ลูกค้าสวยมากๆ รถเดิมๆ พร้อมกับขี่เลขไมล์แค่หมื่นกว่าโลครับลูกค้าดูได้เลยนะฮะ ชุดสีตัวรถสวยๆ กิ๊บๆเลยนะ มาพร้อมกับกุญแจ 2 ดอกด้วยนะครับ ลูกค้าดูได้คอนโซลดำๆกิ๊บๆเลยนะครับท่อนะครับเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะ ชุดสีฝาข้างฝั่งนี้ก็ยังกิ๊บๆสวยๆเหมือนกันนะฮะคิ้วรถเป็นสีดำนะครับของตัวเจ้า Wonderful Retro นะฮะ เป็นไงดำสนิทไม่มีถลอกปอกเปิกครับ ลูกค้ามีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะฮะคันนี้นะฮะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับลูกค้านะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆเลยครับ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะคิ้วรถฝั่งนี้ก็ยังสวยใสครับลูกค้าดูได้เลย โหรถสวยมาก ใครถามหาอยู่นะ แล้วอยากได้สีขาวผมมาแล้วนะครับผมจัดมาให้หนึ่งลำนะฮะ สวยจริงๆนะครับ เจ้าคันนี้นะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับลูกค้าแต่สภาพโดยรวมผมให้เลย 90%ครับพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เลขไมล์เจ้านี้อยู่เพียง 18,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับลูกค้า ทางร้านได้ทำการตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เครื่องข้างเดิมๆเลยข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะนี่ลูกค้าดู โอ้โหรถสวยสภาพดีแบบนี้รีบมาจัดกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อยนะ ท่อเดิมนะครับเจ้าคันนี้ ก็จะประมาณนี้เลย บิดติดมือมากๆเลยครับผมหากใครสนใจนะ เจ้าคันนี้นะฮะมีมาแค่ลำนี้ลำเดียวเท่านั้น เจ้าคันนี้มีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ